สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะชมรถสายแคมป์อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งเป็นสายแคมป์ที่อาจจะดูเหมือนว่าไม่ได้มีการตกแต่งอะไรมากมาย แต่คันนี้เรียกว่าของเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับอุปกรณ์แคมปิ้ง ถ้าพูดถึงเรื่องแคมปิ้งเราดูอุปกรณ์ก่อนดีกว่านะครับ มีอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับจะมีเต็นท์เป็น hardtop นะครับของ maxx equip นะครับเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นไซส์ใหญ่ maxx equip นี่นอน สอง คนได้นะครับ ส่วนด้านข้างเป็น ออนนิ่งจาก the wolf นะครับตัวนี้เป็นขนาดสองคูณ สองจุดห้า เมตร นะครับสำหรับ Everest คันนี้ นะครับส่วนการตกแต่งอย่างอื่นก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จาก Ironman นะครับเป็นรุ่นใหม่จาก Ironman เราจะติดตั้งยึดไว้กับตัวฐานเต็นท์เลย รถที่ทำสายแคมป์จริงๆ ถ้าอยากให้ไปได้เกือบๆทุกที่นะครับ ก็อาจจะต้องมีการทำช่วงล่างเพิ่มยกสูงเพิ่มนะครับ ซึ่งคันนี้เราใช้เป็นโช้ค OEM สองจุดห้า จากค่าย Profender สปริง Profender นะครับ ปีกนกปรับองศาเราก็จะใช้เป็นของ Ironman นะครับ เป็นปีกนกอลูนะครับ เราใช้ล้อแม็กเดิมนะครับ ส่วนยางเราจะใช้เป็น bfgoodrich ขนาด สอง เจ็ด ห้า หกสิบ ยี่สิบ จะเท่ากับยางขนาด สามสิบสาม นิ้ว จะเห็นว่าเต็มซุ้มเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ winch นะครับ ตัวนี้เป็น winch แบบเชือกขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ เป็นวอน วี อาร์ Evo ติดตั้งฝังไว้ในกันชนนะครับ ส่วนกล่องตัวเรดาร์นะครับ ตัวนี้มีการทำขาจับยึดใหม่ ไม่มีผลนะครับว่าจะมีไฟโชว์หรืออะไร เพราะตอนนี้เราเซตไปเรียบร้อยนะครับเรื่องเกียร์นี้เราจะทำการเชื่อม torque เลยนะฮะ เพราะว่า Ford เนี่ยจะเจอเรื่องปัญหา torque ขาดเยอะ แล้วก็ทำระบบระบายความร้อนของน้ำมันเกียร์เพิ่มก็คือติดตั้งออยเกียร์เพิ่มเข้าไป ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าบริเวณนี้นะครับออยเกียร์เพื่อลดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ในกรณีที่เราเดินทางไปในพื้นที่ที่เป็นภูเขาหรืออะไร เพราะว่าอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์เนี่ยในพื้นที่ชันจะร้อนกว่าปกตินะครับผม คันนี้เป็นอีกคันนะครับสำหรับสายแคมปิ้งเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สนใจแต่งรถแนวนี้นะครับรถออฟโรดนะครับอย่าลืมเราบริษัท Gazzy โฟร์ วี ได สุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับ ขอบคุณครับ